สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาพบกับรถกระบะตัวยกสูงโรงงานเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับคันนี้ถือว่าเป็นรถที่สภาพใหม่และก็สภาพสวยมากๆเลยนะครับรถคันนี้คือ Nissan Navara นะครับเป็นรุ่น 2.5 LE นะครับเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน2ล้อนะครับตัวรถเป็นปี 2012 นะครับ รถคันนี้สีสันภายนอกเป็นสีดำเงาเงาสวยๆเลยนะครับส่วนเรื่องตัวถังนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับรับประกันได้เลย โคมไฟหน้าไฟท้ายนะครับก็อยู่ในสภาพสวยๆใหม่ๆเลยนะครับไม่มีชำรุดไม่มีแตกหักไม่มีแตกลายงานะครับกระจังหน้าตัวนี้ก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับตัวนี้เป็นตัว Minor Change นะครับรถปี 2012 แล้วก็เป็นตัว Open Cab นะครับแคปสามารถเปิดได้นะครับ พวกอุปกรณ์มาตรฐานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบันไดข้างซ้ายขวานะครับแล้วก็ตัวกันชนท้ายนะครับก็เป็นของเดิมๆติดรถมาเลยนะครับ พื้นปูกระบะด้านบนก็สภาพใหม่ๆเลยนะครับกระบะไม่มีผุรถไม่เคยบรรทุกหนักนะครับ ในส่วนของล้อแม็กและยางนะครับก็จะเป็นล้อแม็กขอบ 16 นิ้วนะครับยางใหม่ 4 เส้นนะครับเป็นยาง BF Goodrich นะครับปี 2021 ส่วนช่วงล่างใต้ท้องนะครับรถใช้งานในเมืองใช้งานในกรุงเทพนะครับช่วงล่างก็จะสะอาดสะอ้านนะครับใสๆไม่มีดินแดงไม่มีผุแน่นอนครับ ภายในของรถคันนี้นะครับก็ถือว่าสะอาดสะอ้านน่าใช้งานมากนะครับเป็นเบาะหนังนะครับสีเทาดำนะครับพวกคอนโซลนะครับช่องแอร์ต่างๆไม่มีชำรุดแตกหักนะครับวิทยุเดิมนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุด แล้วก็เป็นตัวที่แคปสามารถเปิดได้นะครับ เบาะแคปด้านหลังก็เป็นเบาะหนังสีเทานะครับไม่มีขาด สะอาดน่าใช้งานมากๆครับ ส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเดิมๆเลยนะครับเป็นเครื่อง 2,500 VN Turbo นะครับเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีด ตัวเครื่องก็ไม่เคยแก้ไขดัดแปลงปรับแต่งอะไรมานะครับสภาพของห้องเครื่องก็เดิมๆนะครับคานหน้าก็มีสติกเกอร์มีรอยอาร์คต่างๆนะครับอยู่ครบชัดเจนสติกเกอร์ที่ฝากระโปรงก็อยู่ครบทุกตำแหน่งนะครับรถคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำ 100% ครับ ก็เดี๋ยวมาลองสตาร์ทเครื่องยนต์ฟังเสียงกันดูนะครับ เครื่องยนต์ก็สตาร์ทติดง่ายมากๆเลย เสียงเครื่องยนต์ก็เงียบๆนะครับเครื่องนิ่มมาก เครื่องแน่นๆนะครับรถคันนี้เครื่องไม่หลวม ก็ลองชักก้านวัดน้ำมันเครื่องออกมาให้ดูนะครับ เครื่องไม่มีควันไม่มีไอนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจรถคันนี้นะครับรถคันนี้ผมตั้งราคาขายเอาไว้นะครับ 279,000 บาทนะครับรถคันนี้คือ Nissan Navara นะครับตัว 2.5 LE เกียร์ออโต้เครื่องยนต์ดีเซลตัวท็อปสุดนะครับรถปี 2012 สภาพสวยสภาพเดิมนะครับรถพร้อมใช้งานเป็นกระบะเกียร์ออโต้ที่ขับใช้งานง่ายขับสบายๆนะครับ รถคันนี้เล่มทะเบียนเอกสารพร้อมโอนนะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดต่างๆหรือนัดหมายดูรถทดลองขับได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ